วันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พันเอกธัญชลักษณ์ชัยชนะ กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ พร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจพื้นที่ณวัดป่าพุทธนิมิตสถิตศรีมาราม บ้านห้วยยาง ตำบลเหล่าโพนค้อ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ในการเตรียมความพร้อมเพื่อรับเสด็จพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวโรกาสเสด็จมาประกอบพิธีทรงตัดลูกนิมิตอุโบสถดิน อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานในพระเจดีย์ ประกอบพิธีทรงวางศิลาฤกษ์ห้องสมุดดิน ณ โรงเรียนบ้านห้วยยาง และทรงเปิดศาลาอนุสรณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เคยเสด็จมาเปิดอ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยาง เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในโอกาสนี้ นายจรินทร์จักรภาค ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดสกลนครร่วมให้การต้อนรับ และร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับเสด็จ